ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของฉันวันนี้เราดำลึกเข้าไปใน All New 2025 Hyundai Venue A compact SUV ดัดแปลงสไตล์ Performant และสมาร์ทฟีเจอร์ที่ราคาที่แข่งขันได้หากคุณอยู่ในตลาดสำหรับ SUV ที่เป็นมิตรกับเมืองพร้อมลักษณะที่โดดเด่น Venue นี้ก็เป็นสิ่งที่คุณกำลังมองหาเริ่มต้นด้วยดีไซน์ภายนอก2025 Hyundai Venue มีดีไซน์ที่ถูกปรับปรุงใหม่พร้อมหน้ารถที่ดูดินามิกและไฟหน้าแบบสไลค์เล็กบัมเปอร์ที่ได้รับการอัปเดตยังคงให้ความสามารถ เออร์บันเอสยูวีสแตนด์และรีดิไซน์อะลลอยวีลแอดเอสปอร์ตี้ทัดเดอร์เรียฟิเจอร์เอ่โมเดิร์นเทลและเซ็นเจอร์ที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับรถกะทัดรัดแต่มั่นใจในรูปแบบโดยรวมเดอร์นิวเวนิวหน้าลุคโมดิฟายและแอคเซสซีฟแอพเปิลลิงทูยังดริเวอร์และเมืองวิลเลอร์ในไซด์เดอร์เคบินแฮส์บีนอัปเกรดด้วยเอพรีเมียมฟิลฮุนไดแฮส์อินโทรดิ้นนิวแฟบริกเทคเจอร์เอทูโทนแดชบอร์ด and a floating but interscreen infotainment system that support both Apple CarPlay and Android Auto The digital instrument cluster is now standard across most trim and the rear seats have improved cushioning and space Even though the Venue is compact it uses space cleverly offering a comfortable ride for both front and rear passenger Under the hood the 2025 Venue continue with its reliable engine lineup It o f f e r A 1.2แ p e t ป o l engine for ิ a i l y commute and A 1.0 l t u r b o บชา r p e เ r o l engine for those who want A Bit More Excitement The e n อ n e are p ั i r e d with อ i t h e r A 5 speed manual, 6 speed MT, or A 7 speed DCT depending on the variant The ride quality is smooth and handling is nimble, perfect for navigating t h a i city s t r e e t Fuel efficiency is also impressive, with the petrol variant offering around 17-20กิเมตร เอลดิพ like well ิงก์ออนเดอะทรานส์มิชันแนวเลสต็อกไพรซิงเดอร์สองพันยี่สิบห้าฮุนไดเวนิวสตาร์ทแอดแอนอิสติมเมเต็ดเจ็ดจุดเก้าลักไอเอ็นอาร์ for เดอะเบส์โมเดลแอนด์โกอัพทูอัลราวสิบสามจุดห้าลักไอเอ็นอาร์ for เดอะท็อปสเปกวอร์เรียนวิดเอโฮสต์ออฟเซ็ตตี้ฟีเจอร์ไลท์หกแอร์แบ็ก E S C แอนด์เรียร์พาร์คิ่งเซนเซอร์อีทส์เอเวลโรวดเดอร์แพคเกจ for เดอะไพรซ์เวทเตอร์ยูเอฟเออร์ไทม์บิลเลียร์ออร์ลุกคิ่งทูดาวไซด์วิดอัลคอมโ เดือนสองพันยี่สิบห้าฮุนไดเวนิวดิลิเวอร์เอ็กเซปชั่นแนลวัลลุวิทเอมอดูล์ลุคแอนด์พลาคติกล์ฟีเจอร์